สวัสดีค่ะ ช่องฝึกฟังอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับโควิดมา สาม เซตแล้ว สามสิบ คำแล้วนะคะจำกันได้หมดไหมเอ่ย ชุดใหม่นี้มีคำยาวๆเพิ่มขึ้นหลายคำ ตัวสะกดก็อาจจะจับยากนิดนึง แต่ถ้าเราฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆ จะยาวแค่ไหนก็สบายมากเลยค่ะ อ่ะ มาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ Set number four. Number one, antiviral medicines ยาต้านไวรัส Telemedicine เป็นการให้บริการทางด้านสาธารณสุขนะคะ โดยคุณหมอเนี่ยจะ call video conference เพื่อสื่อสารกับคนไข้ เพื่อ consult แลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ในการรักษา Next, personal hygiene สุขอนามัยส่วนบุคคลก็คือ เช่นล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ Treatment การรักษา คำนี้ยาวนิดนึงค่ะ Asymptomatic Asymptomatic ไม่แสดงอาการค่ะ Pulse oximeter เครื่องวัดออกซิเจนในเลือด ปกติก็จะหนีบไว้ที่ปลายนิ้วนะคะ ที่ fingertip Rapid antigen test อันนี้ก็เป็นการตรวจเชื้อด้วยการแยงจมูกนะคะ ด้วยตนเอง Fever Fever คือเป็นไข้ มีไข้ Flu ไข้หวัดใหญ่นะ Fever ต่างกับ flu นิดนึงคือ fever คือแค่มีเป็นไข้ตัวร้อน แต่ว่า flu เนี่ยคือเป็นอาการไข้หวัดใหญ่นะคะ คือจะมากกว่า Thermometer ปรอทวัดไข้นะคะ และคำสุดท้ายค่ะของเซตนี้ medical response เป็นการตอบสนองทางการแพทย์นะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ขอฝากสุภาษิตฝรั่งไว้ค่ะ Practice makes perfect ก็คือการฝึกหัดอย่างสม่ำเสมอในทุกๆเรื่องที่เราได้ฟังมาได้ยินมาเนี่ยค่ะ จะทำให้เรามีศักยภาพและประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ Thanks for watching. See you. Bye.